อ่ะมาต่อกันเลยดีกว่านะคะกับเรื่องนี้ต้องขยายกับภัทรวีค่ะ ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะคะกับผลสำรวจความคิดเห็นของคนไทยนะคะ ว่าคนไทยคิดยังไงกับเรื่องที่นักแสดงนะคะ หันมาจับไมค์เปิดคอนเสิร์ตของตัวเองค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมโพลมหาชน Thailand People Chart วันนี้เป็นภาคต่อนะคะ เราจะมาลงลึกในรายละเอียดกันอีกนิดนึงว่า คนไทยคิดยังไงกับดารานักแสดงที่จัดคอนเสิร์ต จากผลสำรวจโพลมหาชน Thailand People Chart ที่ NineEntertain ร่วมกับนิดาโพลสอบถามความคิดเห็นว่า คนไทยคิดยังไงเรื่องดารานักแสดงจัดคอนเสิร์ต ซึ่งก็พบว่าคนไทยส่วนใหญ่ถึง 30%ค่ะมองว่าเป็นอีกหนึ่งความสามารถที่นอกเหนือจากการแสดงของดารา ส่วนเพศชายกลุ่มคนวัย 26-35 ผู้มีระดับการศึกษาอนุปริญญาและสูงกว่าปริญญาตรี พนักงานบริษัทเอกชน และคนมีรายได้สูงกว่า 40,000 บาทขึ้นไปก็มองว่าน่าจะมีจุดประสงค์อื่นแอบแฝงอย่างเช่น โปรโมทหนังละครหรือสินค้า ขณะที่ผู้นับถือศาสนาคริสต์มองว่านอกจากเป็นอีกหนึ่งความสามารถที่นอกเหนือไปจากการแสดงแล้ว ยังเป็นโอกาสเพิ่มรายได้ในขณะที่กำลังดัง และยังคิดว่าดาราเหล่านั้นมีจุดประสงค์อื่นแอบแฝงเช่นเดียวกัน และพอถามถึงคุณภาพเสียงร้องของเหล่าคนดังว่าเป็นยังไงกันบ้าง ทุกเพศ วัย สถานภาพ ศาสนา การศึกษา อาชีพและรายได้ พร้อมใจกันบอกว่าก็พอฟังได้ แต่ก็ยังต้องฝึกฝนอีกมาก ส่วนรูปแบบคอนเสิร์ตที่ประชาชนอยากเห็นดาราจัดมากที่สุด 50.24% บอกว่าอยากเห็นคนดังจัดคอนเสิร์ตการกุศล เมื่อถามความเห็นต่อไปว่าอยากให้ดารานักแสดงกลุ่มไหนจัดคอนเสิร์ตมากที่สุด ก็พบว่าประชาชนส่วนใหญ่ 52.16% ค่ะระบุว่าอยากเห็นดาราดังหลายๆคนรวมตัวกันจัดคอนเสิร์ต ถัดมา 26.48% โดยเฉพาะกลุ่มคนไทยนับถือศาสนาคริสต์บอกว่าอยากเห็นดารานักแสดงที่มีความสามารถด้านการร้องเพลงจริงๆ และอีก 11.20% บอกว่าอยากเห็นดารานักแสดงที่เราชื่นชอบลุกขึ้นมาจัดคอนเสิร์ต ส่วนคนที่บอกว่าอยากเห็นเหล่าคู่จิ้นคู่ขวัญจัดคอนเสิร์ตด้วยกันอยู่ที่ 5.76% ค่ะ แต่ก็มีอยู่ 0.32% ที่บอกว่าอยากเห็นดาราอาวุโส หรือไม่ก็ดาราที่ห่างหายจากวงการบันเทิงไปนาน กลับมารวมตัวกันจัดคอนเสิร์ตนะ จะได้หายคิดถึง ขณะที่อีก 4.08% ตอบแบบสบายๆว่ายังไงก็ได้ขึ้นอยู่กับผู้จัดและตัวดาราคนนั้น แล้วบัตรคอนเสิร์ตควรจะเป็นราคาสักเท่าไหร่ดีล่ะ ก็พบคำตอบว่าส่วนใหญ่แล้วนะคะ คนไทยถึง 49.20% ค่ะ ระบุว่าน่าจะราวๆ 500 ถึง 1,000 บาทอะกำลังดี และถ้าเกิดว่ายิ่งราคาสูงขึ้นไปกว่านี้ก็จะยิ่งมีคนเห็นด้วยน้อยลงค่ะ ขณะที่ 18.56% นะคะ บอกว่าควรจะน้อยกว่า 500 บาทนะ แต่ก็มีอีก 23.36% ค่ะที่บอกว่าเรทราคาก็ขึ้นอยู่กับดารานักแสดงทีมงานรูปแบบงานแล้วก็จำนวนแขกรับเชิญด้วยนะ ไม่ว่าเราจะได้รับมอบหมายอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเรามีความเต็มที่และตั้งใจ ไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมายังไง ก็ไม่สำคัญเท่ากับความทุ่มเทที่เราลงแรงลงใจหรอกค่ะ